สมาชิกฌกสอสมพ้นสภาพ508คน ชุดที่ 5/64 สวัสดีครับพี่น้องอสสสมที่เคารพรักทุกท่านครับพี่น้องครับ คลิปนี้นะครับหมอชาติจะมาแจ้งรายชื่อ สมาชิกฌกสอสมที่พ้นสภาพนะครับชุดที่ 5/64 ซึ่งพ้นสภาพเดือนพฤศจิกายน 64 นะครับ เอกสารชุดนี้นะครับจำนวน 10 หน้านะครับ508 รายนะครับตั้งแต่ลำดับที่ 2761 ถึง 3268 นะครับซึ่งลิงก์เอกสารรายชื่อหมอชาติได้วางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ท่านสามารถคลิกดูรายชื่อได้เลยนะครับเริ่มตั้งแต่จังหวัดกระบี่ เป็นต้นไปเรียงตามตัวอักษรนะครับถึงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ลำดับที่ 2761 ถึงลำดับที่ 3268 นะครับ สมาชิกพ้นสภาพชุดที่ 5/64 พ้นสภาพเดือนพฤศจิกายน 2564 นะครับ ก็ฝากแชร์ต่อฝากบอกต่อกันด้วยนะครับพี่น้องครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหมอชาติอยากเล่านะครับ ทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสสมหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ